อืม ทุกคน อืมผมไม่ได้เลย ไปใต้รถ จะมาที่ห้องห้องน้องผมนะ อืมน้องผมไม่อยู่ น้องผมไม่อยู่
วิ่งได้แล้วเนี่ย พอแล้วมั้งมันยาวเกินไปมันจะ ยาวเกินไปก็ค่อย ลงยูทูบเขาไม่ดูคลิปยาวหรอก
อืม
หาถ่ายปลาถ่ายปู เวลาแม่ทำกับข้าวเวลาอะไร ถ่ายลง
ทุกคน เขาบอกว่าห้ามจอด อืมเขาบอกว่าห้ามจอดใช่ไหมจอดไหมเนี่ยแทน ห้ามจอดแล้วกูจะขับรถเนี้ยมาต่อยทับมึง อืม นะสภาพบ้านผม อะไรแท็กซี่เหรอ แปลกนะ ผมอยู่ซอยสิทธิชนครับ
น้ำที่ไม่ได้เอาลงมา คำใหญ่ๆโอ้ว้าวอ่า
อืม บ๊ายบายเอ้ย
พอแล้ว
อืม
ยาวเกินไปหรือเปล่า
ไม่เอา โอเคเจอกัน